สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่สิบเจ็ดกันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่สิบเจ็ดกันนะคะ วันนี้นะคะคุณท่านมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านศรัทธานะคะ สนใจรายการไหนให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะท่านรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ ไหว้ครูหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะเก็บนะท่านวันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สองวันนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ท่านยืนนะคะ เนื้อลงยาด้วยค่ะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะท่านจองกันให้ทันนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้ให้ทันกันนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ พระบ้านรายการดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะท่าน วันนี้นะคะหมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญดวงดีของท่านพิเศษมากๆเลยนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทของท่าน วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คุณท่านดูนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เนื้อลงยาเขาท่านสามเหรียญสวยๆแบบนี้เลยทุกท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมนะคะ ต้องจองให้ทันนะท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองของท่านน่าเก็บมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ไม่ควรพลาดของท่านสามเหรียญนะคะ เป็นเหรียญรุ่นดวงดีของท่านชื่อรุ่นดีด้วยนะคะ เหรียญดวงดีนะคะ องค์แรกนะคะ เป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะท่าน เหรียญที่สองนะคะ เป็นเนื้อลงยาสีเขียวค่ะ และเนื้อที่สามนะท่านองค์ที่สามเป็นเนื้อลงยาสีน้ำเงินนะคะ ชุดนี้นะคะ หากท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ วันนี้เปิดราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะ รายการนี้นะคะท่านขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะท่านเก็บได้เก็บนะคะ หากันยากแล้วนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็เก็บเข้ากันแล้วนะคะ ไม่ปล่อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลยน้องท่าน ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะ น้องท่านดูลายเส้นนะคะ ดูดวงตานะคะ หน้าเหรียญท่านคมค่ะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะด้านหลังเหรียญนะคะจะมีพญานาคทั้งหมดเจ็ดเศียรด้วยกันของท่าน จองให้ทันนะคะ องค์นี้นะคะเนื้อลงยาเขาท่านหากันยากนะคะเนื้อลงยาท่านสวยค่ะ ดวงตาจมูกนะคะผิวหน้าท่านชัดของท่านลายเส้นคมสละสลวยเลยนะคะ จองให้ทันกันค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ เหรียญที่สามนะคะรุ่นดวงดีชื่อรุ่นดีด้วยนะท่านดวงดีนะคะควรมีเก็บไว้นะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะท่านชุดที่หนึ่งนะคะรุ่นดวงดีแบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่านจบที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะท่านเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิราสิริจันโทนะท่านธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านหน้ากล่องนะคะกรรมการค่ะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะท่าน จองกันให้ทันหน้ารุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ รุ่นนี้นะคะเนื้อลงยาด้วยค่ะท่านเนื้อทองฝ่าบาทนะคะลงยาค่ะ หน้ากากทองนะคะปิดให้ทันท่านรายการหมายเลขสองวันนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะขอแบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะท่านเนื้อลงยานะคะเนื้อทองฝ่าบาทลงยาค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะวันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน พร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ องค์นี้นะท่านเป็นรุ่นแรกนะคะที่ท่านยืนด้วยนะคะศิราสิริจันโทนะท่าน สวยมากๆค่ะท่าน บอกเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะท่านนานๆถึงจะจองมาได้นะคะต้องจองเท่านั้นนะท่านวันนี้มีมาแบ่งปันสำหรับลูกค้าช่องปัญญานะคะ มีหมายเลขโค้ดกำกับด้วยนะท่านเลขโค้ดต้นๆเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ ท่านใดว่างนะคะเข้ามารับชมช่องปัญญาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มาดูเหรียญนี้กันค่ะท่านลงยาสีแดงนะคะ สวยมากๆค่ะพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดนะคะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะส่งให้ตรงครบทุกบ้านของท่าน จองให้ทันกันนะคะไม่ควรพลาดค่ะเหรียญท่านสวยนะคะ หากันยากแล้วนะคะเพราะว่าหลายท่านเก็บกันแล้วค่ะในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่าน พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นของท่านได้รับทั้งหมดสามเหรียญพร้อมกล่องเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้ค่ะเป็นรุ่นเจริญพรร่างนะคะท่าน ปีเจ็ดเจ็ดนะคะหลวง อ่าเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะท่านขออภัยด้วยนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะท่าน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเหรียญนี้นะท่านเนื้อลงยาค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะคุณท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะได้องค์นี้ไป บูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะพร้อมกล่องเดิมของท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเจ้าของเดิมนะคะ เขาไปนำไปเลี่ยมไว้ค่ะท่านสวยมากๆเลยนะคะได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะวันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้หนึ่งเหรียญค่ะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่าน องค์นี้นะคะพร้อมเลี่ยมเลยค่ะตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะเหรียญเจริญพรล่างค่ะมีหมายเลขโค้ดนะท่านเลขสองศูนย์เก้านะคะสองศูนย์เก้าค่ะท่านเลขโค้ดสวยเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านดวงตาท่านคมชัดนะคะจมูกนะคะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะท่านรุ่นเจริญพรล่างค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านค่ะ เป็นเหรียญเมตตามหานิยมนะท่านวัดโพสีสะอาดนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หมายเลขสามนะคะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทนะท่านมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะท่านใดกำลังรอนะคะไม่ควรพลาดค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะท่านรุ่นเหนือดวงเลี่ยมกรอบศิลานะคะ นี่ค่ะรุ่นเหนือดวงนะคะอายุวัฒนมงคลนะคะเจ็ด เจ็ดสิบห้าปีนะคะท่านนี่ค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันหน้าหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ เหรียญนี้นะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเนื้อนวะด้วยนะคะรายการนี้พร้อมกล่องค่ะท่านใดศรัทธานะคะพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านขอแบ่งปันที่แปดร้อยบาทของท่าน แปดร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงปู่มหาศิรานะคะเก็บได้เก็บกันนะท่านในอนาคตหากันยากแล้วนะคะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดของท่านตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะรุ่นเหนือดวงค่ะต่อโค้ดศิลานะคะท่าน ท่านดูดวงตาจมูกนะคะ เหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบด้วยค่ะท่านท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้นะคะปีสองห้าหกสองนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้ารายการนี้นะคะเป็นรุ่นรวยทันใจค่ะท่าน เหรียญเสมารวยทันใจหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อลงยาเช่นกันค่ะท่าน รุ่นรวยทันใจชื่อรุ่นดีความหมายดีเลยนะคะท่านควรมีเก็บไว้นะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เหรียญนี้นะท่านเนื้อลงยาสวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้ท่านสามารถนำไปเลี่ยมเก็บกันได้นะคะ เป็นองค์เปลือยของท่านหนูได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะ ต้องจองให้ทันนะท่าน หลายท่านนะคะพลาดนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ รุ่นรวยทันใจของท่านเหรียญเสมารวยทันใจลงยาเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รวยรวยล้านล้านของท่านเลขหมายเลขโค้ดต้นๆเลยนะคะ เก็บให้ทันของท่าน หมายเลขห้าแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่หกของท่าน หมายเลขหกวันนี้นะคะ เป็นสร้อยนะคะท่านท่านใดที่ยังไม่มีสร้อยนะคะ เส้นนี้นะคะท่านหากท่านใดสนใจนะคะ ตรงด้านอ่าตรงนี้นะคะท่านจะเป็นหัวช้างนะคะ แกะสลักหัวช้างนะคะ มีตะขอห้อยองค์พระนะคะท่าน แกะสลักเป็นหัวช้างนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แกะสลักหัวช้างนะคะ ขออนุญาตนะคะ เส้นยาวอยู่นะคะคุณท่านตรงนี้คุณท่านสามารถเป็นตะขอนะคะคุณท่านสามารถหมุนแล้วก็สวมใส่ได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะคุณท่านวันนี้โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดว่างเข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ รายการนี้เส้นนี้นะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ หนูขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยค่ะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านกรอบลงยาสวยๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้นะคะ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะท่าน พระกิ่งคลองตะเคียนองค์นี้นะคะ นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอได้รับกิ่งคลองตะเคียนไม่พอองค์นี้เลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบลงยาลายไทยสวยงดงามเลยนะคุณท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ พร้อมเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะกิ่งของตะเคียนรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้ารายการนี้นะคะท่านเป็นพระพุทธชินราชนะคะเป็นพิมพ์แต่งค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สวยมากๆเลยน้องท่านเป็นพิมพ์แต่งนะคะพระพุทธชินราชค่ะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะท่านใดได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆของท่านพร้อมเลี่ยมพร้อมห่วงห่วงกับให้กับคุณท่านเลยนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะจองให้ทันนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดกันวันนี้นะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะท่านเหรียญพ่อฉุยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ ไม่ควรพลาดน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นกรอบลายแกะสลักนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะเหรียญพ่อฉุยรายการนี้นะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบของท่านเนื้อทองแดงลมดำค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เหรียญพ่ออีนะคะวัดสัตหีบเนื้อทองแดงรมดำของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองนะคะ หมายเลขสิบสองรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะท่าน ปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ องค์ลงรักปิดทองงดงามเลยนะคะท่านใดศรัทธานะคะรายการนี้แบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาคำท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะท่านของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ด้วยนะท่าน ปิดตาจัมโบ้รุ่นที่สองนะท่านดูนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นมวลสารองค์พระท่านชัดของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบนาคนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะไม่ควรพลาดนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะคุณท่านดูเนื้อปิ้นนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะบูชาขึ้นคอได้สวยๆของท่านไม่ต้องเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะองค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะท่านเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะท่าน สวยมากๆเลยนะคะพร้อมเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมค่ะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่าน รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้นะท่านเป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้านะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะท่านพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เหรียญเนื้ออัลปาก้าค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะท่าน สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะดวงตาจมูกท่านชัดนะท่านขอแบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่านรายการนี้นะคะ เหรียญสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะท่านปีหนึ่งเจ็ดนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะ หลายท่านกำลังตามหาตามเก็บน้องท่านองค์นี้ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสหรือหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามของท่านอายุท่านนะคะแปดสิบสองปีของท่านเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญเก่านะท่านสภาพสวยงดงามเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะวันนี้แบ่งปันที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมน้องท่านวัดระหารไร่จังหวัดระยองปีหนึ่งเจ็ดของท่านเหรียญเจริญพรบนรายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่าน ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมพร้อมกล่องเดิมเลยน้องท่านมั่นใจนะคะพระมาพร้อมกล่องค่ะวันนี้ท่านใดไวย่อมได้ไปเลยนะคะ เหรียญนี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะขอเปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทิมนะคะอิสริโกค่ะปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เจริญพรบนท่านใดสายหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองให้กับคุณท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ของท่านเป็นเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะท่านมาพร้อมเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาพ่อทวดรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเช่นกันทุกท่านนี่ค่ะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์ไหนไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดเลยนะท่านวันนี้นะคะเปิดแบ่งปันค่ะรายการนี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะท่าน หมายเลขยี่สิบสามขอปิดท้ายด้วยนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เขาท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสี่องค์ด้วยกันนะท่านมีหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์ไหลจุดหลวงปู่ทวดพิมพ์ฉลูดและหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดูแลรักษาดีอย่างดีของท่าน นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อว่านนะคะ สวยมากๆนะคะ ชุดนี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ ขอแบ่งปันเลยนะท่านพิเศษให้เลยนะคะ จองให้ทันนะคะ ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เก็บได้เก็บกันน้องท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พระรอดนะคะ เดี๋ยวให้คุณท่านชมพิมพ์ใหญ่กันนะคะ อยู่ในกล่องเลยนะท่าน นี่ค่ะ หน้าท่านเต็มหน้าท่านชัดนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ให้คุณท่านชมอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็น เป็นพิมพ์พระรอดนะท่าน หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะสวยมากๆเลยนะท่านจองให้ทันปิดกันให้ทันนะคะ หมายเลข ยี่สิบสาม วันนี้พิเศษให้เลยนะท่านจะได้รับทั้งหมด สี่ องค์ค่ะ ขอเปิดแบ่งปันเลยนะคะที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ